ไปติดตามบรรยากาศที่สภ.เมืองนนทบุรีในช่วงเช้าวันนี้ หลังจากพนักงานสอบสวนได้นัดปอและโรเบิร์ตสองผู้ต้องหาคดีแตงโมตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยา เข้ารายงานตัวครั้งที่ 2 วันนี้เวลา 9 นาฬิกาซึ่งทั้งสองคนอยู่ระหว่างปฏิบัติธรรมที่ธรรมสถานวิโมกสิวาลัยตำบลสวนผึ้งอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี แต่จนถึงขณะนี้ยังไร้วี่แวว ผู้สื่อข่าวได้พยายามโทรศัพท์ติดต่อไปยังปอและโรเบิร์ตแต่ไม่สามารถติดต่อได้ ขณะนี้ที่สภ.เมืองนนทบุรีเต็มไปด้วยผู้สื่อข่าวที่มาเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ทั้งนี้มีรายงานว่าหากปอโรเบิร์ตไม่มารายงานตัว พนักงานสอบสวนจะดำเนินการเพิกถอนนายประกันทันที ด้านพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้เดินทางมายังสภ.เมืองนนทบุรี เพื่อเข้ามารอรับหลักฐานกล้องวงจรปิดจากนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์หรือสสเต้แต่ยังไม่ให้สัมภาษณ์ใดๆกับสื่อมวลชน ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวจำนวนหนึ่งไปเฝ้าที่ธรรมสถานวิโมกสิวาลัย แต่ยังไม่เห็นทั้งสองคนออกมาจากประตูด้านหน้า แต่ไม่รู้ว่าใช้ทางอื่นเพื่อออกไปหรือไม่